ไปเจอกระแสใน TikTok แบบหนังไก่ KFC ทอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไปหาซื้อแล้วใช่ไหมเลยได้นี่ ผมไปเจออีกอย่างหนึ่งนี่ แล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะ ผมขอ spoil กันเลยนะ เร็วๆนี้มีคลิป vlog กีฬาสีนะ พิซซ่าส่งท้ายคลิปกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อาจจะเห็นแปลกๆเนาะเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ก็เนี่ยแบบไปแข่งศิลปะหัตถกรรมมาใช่ไหมครับ แข่งเสร็จไปเจอกระแสใน TikTok แบบหนังไก่ KFC ทอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไปหาซื้อแล้วใช่ไหม มันไม่มีหรือมันหมดอะไรเนี่ยแหละ เลยได้นี่ ผมไปเจออีกอย่างหนึ่ง แต่ก่อนผมชอบกินมากเลยอะเป็นข้าวเนี่ย ข้าวไก่ KFC แบบแกงเขียวหวานนะ
ว้าว
แบบหืมหอมจัดเลยอะใครเคยกินบ้างใครเคยกินก็คอมเมนต์มาพูดคุยพูดอะไรได้นะ นี่ แล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะ พิซซ่าแบบข้างนอกอะไม่ใช่ในร้าน KFC อะเดี๋ยวดูคำแบบบึ้มบ้ามซัมเบ้กันเลยนะอืมอืมรสชาติเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแถมอร่อยด้วยเข้มข้นหวานมันลงตัว เผ็ดนิดนึงแต่กินได้อร่อยเลย อือหือ นี่มีวิงแซ่บด้วยผมซื้อนานแล้วนะกว่าจะถึงบ้านมันก็หายกรอบแล้วไอ้ที่ผมไปแข่งแบบคะแนนมันยังไม่ออกนะ ก็รีบต้องรีบกินข้าวไม่ใช่อะไรนะ ถ้าผลออกแล้วเดี๋ยวกินข้าวไม่ลงไงใครที่ยังไม่เคยกินนะ ผมแนะนำไปลองนะผมขอ spoil กันเลยนะ เร็วๆนี้มีคลิป vlog กีฬาสีนะ ใครที่ยังไม่ติดตามหรือยังไม่อะไรนะ กดติดตามไปเลยรับรองสนุก แบบที่มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ
Nope.
อืมอุ้ยยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะชิ้นอกมันแบบบึ้มบ้ามซัมเบ้ราดซอสพริก อือหือ โคตรอร่อยโคตรฟิน คุยหนังไก่ อืม ของอร่อยเลยเนี่ย หนังไก่กับซอสเยิ้มๆ แบบแข่งอะไรเหนื่อยๆอะไรโอ้โห มากินมันอะ อืม แต่ข้าวแกงเขียวหวานโคตรอร่อย พิซซ่า ส่งท้ายคลิป อืมชีสไม่เยอะอ่ะ อืม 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 ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กด subscribe กดอะไรให้ผมด้วยนะ จะแปดร้อย สับละก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้า